ไม่ว่าเธอจะมาจากไหน ไม่ว่าเธอจะดีจะร้าย เธอจะเป็นเช่นไรก็ไม่สำคัญ เมื่อวันนี้เราก้าวเข้ามาตามหาความฝัน และเราต่างยอมรับกัน ด้วยหัวใจ ความผูกพันมันเริ่มก่อตัว กลายเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง ต่างประคองสถาบันให้ยืนหยัดก้าวไกล สร้างชื่อนักเรียนผู้ช่วย ทันตแพทย์มอขอให้ยิ่งใหญ่ ด้วยมือและด้วยหัวใจของเราก็เพียงพอ เรามีจุดหมายเดียวกัน รวมสร้างสรรค์ด้วยใจ จับมือเดินเคียงข้างไป ไม่เคยท้อ พวกเรานักเรียนผู้ช่วย ทันตแพทย์มอคอ จะล้มจะลุกคลุกคลานเท่าไร จะสู้ด้วยใจจะก้าวเดินต่อ มุ่งสู่จุดหมายที่เราเฝ้ารอ คว้าฝันมาเป็นของเรา เธอจะมาจากไหน ไม่ว่าเธอจะดีจะร้าย เธอจะเป็นเช่นไรก็ไม่สำคัญ วันนี้เราก้าวเข้ามาตามหาความฝัน และเราต่างยอมรับกัน ด้วยหัวใจ ความผูกพันมันเริ่มก่อตัว กลายเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง ต่างประคองสถาบันให้ยืนหยัดก้าวไกล สร้างชื่อนักเรียนผู้ช่วยทันตแพทย์หมอขอให้ยิ่งใหญ่ ด้วยมื และด้วยหัวใจของเราก็เพียงพอ เรามีจุดหมายเดียวกัน ร่วมสร้างสรรค์ด้วยใจ จับมือเดินเคียงข้างไป ไม่เคยท้อ พวกเรานักเรียนผู้ช่วยทันตแพทย์หมอ จะล้มจะลุกคลุกคลานเท่าไร จะสู้ด้วยใจจะก้าวเดิน มุ่งสู่จุดหมายที่เราเฝ้ารอ ความฝันมาเป็นของเรา
การ
การเรียนดีมาก
หนึ่งสอง
ได้แก่ นางสาวดารารัตน์ ยันทิมาย ผู้ที่ได้รับเกียรติบัตรผู้มีผลการเรียนดี ได้แก่
เอาเลย
นางสาวปทุมวรรณ หมื่นศรีพรหม และนายณัฐวุฒิ
เข้าใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆ
สายสนิทธรรม รายชื่อนักเรียนผู้ช่วยทันตแพทย์รุ่นที่ สิบสี่ ที่สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยทันตแพทย์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นางสาวขวัญฤทัย สุนทราลักษณ์ นางสาวจันทิมากร สะอาดขำ
เข้าใกล้เลย
นางสาวชิดชนก นามมา นายเปรมปรี วงศ์มีพันธ์ นายพิพัฒน์พงษ์ พลคำแก้ว นางสาวรุ่งทิวา ปวันนา นางสาวรัตติกาล โคตรหลักคำ นางสาววราพันธ์ ผาสุโพ นางสาววิชุดา ชาวพลทอง นางสาวศรีสุดา ดาศักดิ์ นางสุภรดา สอนชัย นางสาวสาวิตรี เพชรตะกั่ว นางสาวสุชาดา คำพันธ์ นางสาวสุภาวรรณ สดไธสง นางสาวสุมาลี เหงาง้า นายสุรศักดิ์ บุญพรหมมา นางสาวสุวนันท์ กึกขุนทด นางสาวอารยา โพธิ์ศรีเรือง
แพทยศาสตร์
สาวไอรดา
มหาวิทยาลัยขอนแก่น จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเทิดทูนสถาบันยิ่งชีวิต และประกอบอาชีพ ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต และช่วยเหลือสังคมด้วยความจริงใจ
ประกาศนียบัตรผู้ช่วยทันตแพทย์ คณาจารย์ ผู้ปกครองแขกผู้มีเกียรติและนักเรียนผู้ช่วยทันตแพทย์ทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีมอบใบประกาศ แก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนผู้ช่วยทันตแพทย์ทุกคนที่ประสบความสำเร็จอันน่าภาคภูมิใจ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะผู้สำเร็จการศึกษาเท่านั้น หากรวมถึงบิดามารดา สถานศึกษา ตลอดจนสังคมและประเทศชาติของเราด้วย ผู้ช่วยทันตแพทย์เป็นอาชีพที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เป็นที่ยอมรับในสังคมว่าเป็นผู้มีส่วนช่วยเหลือทันตแพทย์ ในการให้การดูแลรักษาประชาชน ให้พ้นจากทุกข์ความทรมานจากโรคภายในช่องปาก ผู้ที่สำเร็จการศึกษาในวันนี้คือผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ในการที่จะประกอบอาชีพและสร้างสรรค์ความเจริญมั่นคงให้แก่ตนเองและส่วนรวม แต่การจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองหรือความสำเร็จได้มากน้อยเพียงใดนั้น ขึ้นอยู่กับการประพฤติปฏิบัติ และการใช้ความรู้ความสามารถที่ได้ร่ำเรียนมา หากใช้อย่างถูกต้องจะสร้างความรุ่งเรืองได้อย่างมาก แต่หากเป็นไปในทางทิศทางตรงกันข้ามแล้ว ก็เป็นการยากที่จะเกิดความสำเร็จได้ ฉะนั้น จึงจำเป็นจะต้องฝึกหัดทำความดี เพื่อให้เป็นหลักประคับประคองส่งเสริมตนเอง มองไปในทางที่เสื่อมเสีย ดังนั้นขอให้ตั้งใจปฏิบัติประพฤติตนให้รอบคอบประกอบด้วยหลักวิชาการ ยึดมั่นในคุณธรรมเสมอ ก็จะสามารถพึ่งตนเองและเป็นที่พึ่งของบุคคลอื่นได้ อาจารย์มีความภูมิใจนักเรียนทุกท่านที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษานี้ ภูมิใจที่ทุกคนจะมีโอกาสออกไปปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือสังคม ทำงานร่วมกับทันตแพทย์เพื่อพัฒนาสุขภาพของประชาชนชาวไทยให้ดียิ่งขึ้น ขอให้ทุกท่านได้ใช้ความรู้ความสามารถที่ได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนมา สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิต ครอบครัว สังคม และประเทศชาติสืบต่อไป ท้ายนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ทุกท่านเคารพบูชา จงดลบันดาลให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีสุขภาพจิตที่ดีและเข้มแข็ง ประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านผู้ช่วยรองคณ
ไม่ว่าเธอจะมาจากไหน ไม่ว่าเธอจะดีจะร้าย เธอจะเป็นเช่นไรก็ไม่สำคัญ เมื่อวันนี้เราก้าวเข้ามาตามหาความฝัน และเราต่างยอมรับกัน ด้วยหัวใจ ความผูกพันมันเริ่มก่อตัว กลายเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง